ค่ะ สวัสดีกันด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่ฟ้าเนี่ย วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Line Play อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ จากที่โพสต์ไปนะคะว่าทำคลิปเกี่ยวกับอะไรดีนะคะ ในไดอารี่ มีให้เลือกสองอันระหว่าง อันนี้ไม่ใช่นะคะ ทำชุดตามสีประจำวันกับแต่งตัวสิบชุดนะคะ ก็คือน้องๆเลือกเป็นแต่งชุดสีประจำวันนั่นเองนะคะ ก็คือเราจะมารวมเจ็ดวันในหนึ่งคลิปกันเลยนั่นเองนะคะ มา อันนี้จะแต่งตัวเป็นแนวสไตล์ของพี่นะคะ ก็คลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรก็อย่าลืมไปคอมเมนต์ในโพสต์นะคะ มาเรามาเริ่มกันที่วันอะไรดี เอาเป็นวันอาทิตย์ก่อนละกันเนาะ สีแดงน่าจะหาไม่ยากนะคะ โอเค เราก็จะยกเลิกเสื้อผ้าทรงผมทั้งหมดนะคะไปก่อน แล้วเราก็จะไปหาน้องผมสีแดงเพื่อแต่งตัววันนั้นกันนะคะ วันจันทร์ เอ้ย วันอาทิตย์สิ วันจันทร์สีเหลือง ใจเย็น เลื่อนหาก่อนนะคะ คลิปนี้อาจจะนานนะคะ ว้าว จะแต่งตัวเป็นลุคไหนดี ให้น้องสีแดง อยากได้เป็นแนวแบบเชอรี่ แนวธีมแบบเชอรี่ เชอรี่นิดนึง นี่ผมสั้นดีกว่า แล้วก็หาชุดนะคะ เป็นชุดสีแดงนะคะ ชุดสีแดงเราต้องเข้ากันด้วยนะ ว้าว น่าจะเป็น โอ้ เป็นชุดคริสต์มาสนะคะ ชุดยูกาตะ ไม่ดีเลย จะเป็นวันคริสต์มาสไม่ได้ เราจะแต่งตัวทุกครั้งเป็นวันคริสต์มาสไม่ได้นะคะ ชุดสีแดง อุ๊ย หนูน้อยหมวกแดงก็ได้อยู่นะ อันนี้หรูไปนะคะ ไม่เหมาะกับการแต่งชุดประจำวันนะคะ นั่งหาเสื้อนานมากตอนเนี้ย <laughs> คือชุดมันเยอะเกินไปนะบางที ก็ยังงงกับตัวเองว่าชุดตัวเองจะเยอะไปไหนนะคะ นี่ไง นี่นะคะ แล้วก็จะเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะคะ เราจำได้ อ่า อันนี้ ปกติแล้วคือพี่เป็นคนไม่ค่อยใส่รองเท้าอยู่แล้วนะคะ ตัวอวตารก็เลยจะไม่ต้องใส่รองเท้าตามเราไปด้วยนะคะ แต่มันก็ไม่ดีนะ ถ้าเกิดใครอยู่ในเมืองก็ใส่รองเท้ากันไว้ก็ดีนะคะ แต่ว่าพอดีพี่อยู่ในเขตแบบนอกเมืองนะคะ ก็เลยแบบใส่รองเท้าได้ เพราะว่า เอ่อ พวกควันรถหรือว่าพวก เอ่อ ฝุ่นแบบของ พี เอ็ม อย่างเงี้ย มันจะไม่ค่อยมีนะคะ ก็จะเป็นแบบธรรมชาติเลย อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะคะ เราจะเอาอะไรดีให้น้องใส่นะคะ อีกอันนึง เอ เอ๋ ไม่เอาใหญ่ไป ไม่เอา ไม่น่ารักเลย ถ้านานไปเนี่ยอาจจะต้องแบ่งสอง part นะคะเนี่ย อืม ไม่มีเลย เรารู้สึกแบบ ไม่มี มันไม่มีอะเธอ ไม่เหมาะ มันไม่เหมาะ เออ อ่ะ ประมาณนี้นะคะยังเข้าธีมยังน่ารักอยู่นะคะ ก็เป็นชุดวันจันทร์นะคะ เดี๋ยวเปลี่ยนเมคด้วย เมค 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 โอ้ ปากไม่โอเคเลย <laughs> เดี๋ยวกลับไปใส่ปากอันเก่ากัน พยายามจะไม่เปลี่ยนปากแล้วกันนะคะ เพราะว่าปากน้องไม่โอเคเลย ชุดเดียวล้อไปสี่นาทีแล้วเนี่ย อ่า ประมาณนี้นะคะ ก็เป็นชุดวันจันทร์นั่นเองนะคะ ต่อไป ต่อไปเป็นชุดอะไรดี เอาแคปไม่ติด เดี๋ยวเราจะแบ่งเป็นสอง part แล้วกันเนอะ part แรกสี่ชุด part สองสามชุดแล้วกัน หรือว่าทำไปทีเดียวเลยดีกว่า เราอาจจะต้องเร่ง speed นิดนึงนะคะ มา ชุดแรก ชุดต่อไปนะคะ ผมสีเหลืองชุดวัน อ่า ชุดวันจันทร์นะคะ ใดๆก็แล้วแต่ดีคะ หาชุดค่ะ วันนี้เรามัดเป็นผม อ่า เป็นทรงผมมัดผมแบบขึ้นสูงใช่ไหม เราก็จะแต่งตัวแบบใส่กางเกง ดูทะมัดทะแมงหน่อยนะคะ ชุดสีเหลืองจำได้ว่ามีเยอะอยู่มากๆ นี่ประมาณนี้ก็ได้นะคะ เราต้องใส่ผสมกับสีอื่นบ้าง ถ้าเราไม่ได้ใส่ผสมกับสีอื่นเนี่ย มันก็จะดูแบบแปลกๆนิดนึง แต่มีคนบางคนใส่ชุดสีเหลืองทุกวันอย่างนี้ก็มีนะ ในในหลาย อ่า ในหลายๆครั้งนะคะ อุ้ยไม่เอาอ่ะ เอ๊ะ พยายามหา พยายามหาของที่ใส่ด้วยแล้ว ดูน่ารักนะคะ มาเป็นโทนน้ำตาลเหลือง น้ำตาลเหลืองเนาะ อ่า นี่ต่างหูได้แล้วนะคะ เหลือที่ใส่ผม อุ้ยต่างหูเปลี่ยนอันนี้ก็ได้ นี่ ประมาณนี้ แล้วก็ อ่า มัน <laughs> มันเลื่อนหาของนานอะประเด็น ฉันหาอะไรใส่ไม่ได้นะจ๊ะ เอ๊ะ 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 อยู่ไหนนะ ไม่เอา เป็นไปได้ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะผมหมวกอะนะ เพราะว่า เอ่อ รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อย ค่อยเหลือละค่อยเข้านะคะเท่าไหร่ โอเค ต่อไปเป็นวันนี่ อืม ได้อยู่ ต่อไปเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารสีชมพูใช่ไหม ชุดสีชมพูเนี่ยง่ายมาก บอกเลยว่าโคตรง่ายนะคะ อังคารชมพูใช่ไหม ใช่แหละ ถ้าเกิดเรียงวันผิด จำสีวันผิดยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ อยากได้เป็นแนวแบบชมพูแบบใสๆ กริ้งๆ ไม่ต้องอลังการมากๆนะคะ เดี๋ยวนะ จำได้ว่ามีชุดที่พี่ชอบใส่อยู่นี่ชุดนี้ อุ้ยแต่มันเป็นอันนี้อ่ะ อันนี้ดีกว่านะคะ แล้วก็ อืม ขอเป็นแนวแบบน้องกระตุยนะคะ น่ารักน่ารัก แล้วก็ เอ่อ เราจำได้ว่า นี่ลืมเมื่อกี้ลืมเปลี่ยนรองเท้านะคะ ไม่เป็นไร อ่ะนี่ไงที่คาดผมสี ไอ้นี่นะคะ โอ้ย ทำคลิปให้เวลาไม่น่าเบื่อแล้วก็ไม่จำกัดนะคะ คือรีบ ใดๆคือรีบตอนนี้นะคะ สีชมพู อืม เอ่อ เมคอัพ นี่ค่ะ เมื่อกี้ลืมเปลี่ยนเลย เมคอัพสีชมพูตอนนี้ก็น่าจะเป็นสีชมพูแบบจุดๆเลย ก็น่าจะเป็นอันนี้ ดูตาแบบปิ๊งปังแวววาวนะคะ อันนี้ดีกว่านะคะ ดูน่ารักกว่านะคะ เดี๋ยวเราเอากระทาออก ถือเป็นกระทานี้แทน น้อ ชุดสีชมพูจ้า โอเค นะคะ วันพุธสีเขียวนะคะ ต่อไปเป็นสีเขียวใช่ไหม ใช่ น่าจะใช่แหละ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวกันนี่นะคะ ทรงผมเนี่ย สีเขียวเนี่ยจะมีหรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ่า เดี๋ยวนะ สีเขียว สีเขียวมี แต่ว่าไม่ค่อยสวยถูกใจสักเท่าไหร่นะคะ อืม ขอหาแป๊บหนึ่งนะคะ อ่า อันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเอาอันนี้ อันนี้มันเขียวอ่อน นี่ดีกว่านะคะ ดูแบบใหญ่ๆดีนะคะ ชุดสีเขียว ชุดนี้ก็ได้อยู่นะคะ แต่ว่าอย่าเลย ได้อยู่แปลว่าไม่ได้นะคะ ได้คือได้ โอเค แต่แต่งตัวคริสต์มาสก็กระไรอยู่นะคะมาเรามานั่งหาชุดกันดีกว่านะคะ เลื่อนเยอะๆจนแบบ เออน้องๆงงว่าแบบ ชุดพี่จะเยอะไปไหน มันเยอะจริงๆนะคะเนี่ยเยอะบางทีจนตัวเองก็ยังรำคาญอยู่ว่า ชุดจะเยอะไปไหน นี่สีเขียวประมาณนี้นะคะเดี๋ยวอาจจะต้องไปหาทรงผมใหม่แต่ก็เดี๋ยว นี่ แม่นางทีพีสีเขียวเนี่ย อืม ถือเป็นดอกบัวแล้วกัน น่ารักกรุบกริบ เหลวโก้เหลวโก้อุ้ยหมวกถือทำไม นี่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 อันนี้ดีกว่าน่ารักกว่า นะคะแล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนรองเท้าเป็นรองเท้า เป็นรองเท้าแตะนะคะรองเท้าแตะอยู่ไหนก่อน นี่เป็นรองเท้าแตะนะคะแล้วก็เมคอัพ เมคอัพสีเขียว ไม่ค่อยมีด้วยสิ คือเมคอัพเขียวหายากมากนะคะ นี่สีเขียวนอ ลืมเปลี่ยนต่างหู ไม่เป็นไร ดูออกเป็นแนวแบบ ชาวบ้านชาวสวน นิดหนึ่งนะคะต่อไปสีส้มนะคะวันพฤหัสกันนั่นเองนะคะ ฉันลืมแคปหน้าจออ่ะ ไม่เป็นไร วันพฤหัสนะคะสีส้ม วันพฤหัสสีส้มเราจำได้ว่ามีชุดสีส้มอยู่เป็นเซตเลยนะคะ คือของบางทีก็เยอะเกินไปจนเรารู้สึกว่าจะเยอะไปไหนเนี่ย หาชุดที่จะใส่ไม่เจอเลยนะคะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่ของอลังการทั้งนั้นงานสร้างมากๆแทบจะไม่ได้ใส่เลย อ่า ดึบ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  ดึบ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  ชุดสีส้ม ของสีส้มต้องมีสิ คือเลื่อนเยอะมากอะตอนเนี้ยคือหาไม่เจองั้นเราไปเปลี่ยนที่ทรงผมกันก่อนละกันเนาะ ทรงผมเอาเป็นสีส้ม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  ไม่ใช่นี่ค่ะ สีส้ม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  ชุดสีเออ นี่ อาจจะได้ส้มแปลกๆเรามีจำเราจำได้นะ สีส้มอีกแบบนึง <coughs> สีส้ม เอ๋ สีส้มอยู่ไหนนะ อันนี้ก็ได้นะคะ โอเค เราก็จะแต่งตัวเป็นสีส้ม โอ้ย คันจมูกนะคะ เราจำได้ว่าเรามีชุดที่เป็นชุดเซ็ตสีส้มอยู่อะ ก็คือเป็นชุดแบบ เป็นส้มอะ ก็คือเป็นเซ็ตส้ม แง่จิ้งจอก What the, the fuck เฟติดติ้งนิ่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 ง แต่ดิ้งนิ่งนิ่งดิ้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 ง เฮ้ย ชุดสีส้มอยู่ไหนเนี่ย หาไม่เจอเลย นี่ก็ได้นะคะ อ่ะไม่ได้เนาะ ไม่ได้นะคะ ไม่ได้ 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 เราจะแต่งตัวแบบ ไม่คิดอะไรไม่ได้นะคะ จำได้ว่านี่ไง ชุดสีส้มนะคะ แล้วก็ อ่า เอาอันไหนใส่หัวดีนะ น้องนิง อ่า เดี๋ยวเอามงกุฎออกก่อนนะคะ แล้วก็ อ่า จะมี จำได้ว่าจะมีแว่นสีส้มอยู่ นี่นะคะ จะได้เหมาะกับการ ใส่สีส้มนะคะ นี่นะ ไหม งานดีนะคะ ใส่ สีส้มนะคะ แล้วก็เมคอัพก็จะเป็นสีออกส้มๆนะคะ นิดนึง ซึ่งไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า แต่ว่าเราคิดว่ามันมี นะคะ มันไม่ถึงกับขั้นเป็นแบบสีส้มจ๋าขนาดนั้นว่า เออ เป็นสีส้มนะ แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่นิดนึง เพราะว่าพี่ไม่ได้เล่นของร้านย้อมเลยนะคะ เพราะว่าขี้เกียจนั่นเองเนี่ย อ่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่สีส้มนะคะ วันพฤหัส วัน วันศุกร์สีฟ้านั่นเองนะคะ วันศุกร์สีฟ้า สีฟ้านี่น่าจะหาไม่ยากเนาะ สีฟ้าเอาเป็นแบบไหนดี เอาเป็นทรงผมทวินเทลแล้วกันนะคะ แล้วก็ชุดสีฟ้าเนี่ย เราคิดว่ามันมีเยอะมากเลย นี่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน นี่ นะคะ แล้วก็ใส่ ที่คาดผมสีฟ้า นะคะ ที่คาดผมสีฟ้า นี่กระทาเป็นกระทาสีฟ้าด้วย จริงๆคืออยากจะแต่งอลังการงานสร้างแหละ แต่ก็คือนึกถึงความเป็นจริงว่าแบบ เธอจะต้องใส่ชุดอย่างนี้จริงๆหรอ โดยที่มันเป็นสีฟ้า มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้จริงๆเนี่ย พยายามจะไม่ค่อยใส่ออร่า เพราะว่า เราแต่งเป็นชุดแบบไปยืนเฟย์อย่างเงี้ย ก็คือถ้าเกิดจะใส่ เอ่อ ออร่าใหญ่ๆ มันก็จะดูไม่ดีสักเท่าไหร่นะฮะ คือตอนเนี้ยเล่นหาชุดเยอะมาก เป็นกระเป๋า มันอาจจะดูรกก็ได้นะต่อไปเนี่ย ดูกระเป๋า กระเป๋า อุ้ย อยากรู้ว่าใส่หมวกนี้มันจะน่ารักไหมอะ ไม่เอาอะ หัวมันแฟบ อุ้ย อันนี้ อุ้ย อันนี้ เดี๋ยวต้องเปลี่ยนทรงผมละงั้น ต้องเปลี่ยนทรงผมละ เพราะว่าอันเมื่อกี้นะคะ ใส่กับ อืม ทรงผมสีฟ้าที่เป็นอันอื่นน่าจะเหมาะกว่า อืม อันไหนดี อันนี้พี่ลองแต่งเป็นแนวดูเฉยๆนะคะ ก็น้องๆคนไหนอยากจะเอาไป adapt เพิ่มหรือว่าจะทำอะไรเพิ่มนะคะ ก็ตามใจเลย ก็คือพี่จะแต่งในแนวของ ของพี่เองนะคะ ซึ่งตอนนี้คือทักษะการแต่งตัวตกมากพี่นะ แต่งตัวตกมากๆนะคะ ในการแต่งตัวนั่นเองนี่ค่ะ นี่นะคะ ชุดสีฟ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ต่อไป วันเสาร์สีม่วงนั่นเองนะคะ เป็นชุดสีม่วง เราก็ต้องหาทรงผมสีม่วง สีม่วง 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 วู้ สีม่วง สีม่วง ม่วงนี้ก็ได้เนาะ อันนี้ก็ได้ เออ อันนี้เหมาะกับการใส่หมวกอยู่นะคะ แล้วเราก็จะหาน้อง หาหมวกให้น้องใส่ ดึบดือ เป็นแนวชุด เอาอีหมวกนี้ออกยังไง เอาอีหมวกนี้ออกยังไงก่อน นะคะ แล้วก็ เออ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้ที่คาดผมแล้ว เดี๋ยวเรา นี่ไงชุดสีม่วงนะคะ แล้วก็ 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 แล้วก็รองเท้าไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ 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 แล้ว ออร่าใส่ทำไม ออร่าใส่ทำไม ใส่ทำไมก่อนนะคะ สีม่วง ว้าว โอเค นะคะ สีม่วง แล้วก็ ของถือ ของถือนะคะ เอาออกไปนะคะแป๊บนึง จะเสร็จแล้วนะคะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว นี่เอาเป็นใส่ปีกอันนี้ไปด้วยนะคะจะได้สีม่วงครบเสร็จไปเลย <laughs> สีม่วงครบเสร็จไปเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะก็ครบกันไปแล้วนะคะเจ็ดวันในหนึ่งคลิปนั่นเองนะคะหรือว่าใครอยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มหรือว่าอยากให้ทำคลิปไหนนะคะสามารถบอกกันได้นั่นเองนะคะเพราะว่าพี่เองตอนนี้ก็คือไม่ค่อยได้มีเวลาหรือว่าคือจริงๆอะอยากทำคลิปสุ่มกาชาแหละแต่ว่าคือด้วยความว่าเศรษฐกิจตอนนี้นะคะพี่เองก็อืมจะบอกว่าไงดีอะงานเอ่อนั่นแหละค่ะมันเด็กน้องๆไม่ได้ไม่ได้ไปโรงเรียนอาจจะไม่มีเติมหรือว่าเราเองหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่แบบว่าจะบอกว่าไงดีอะเศรษฐกิจมันไม่ดีนะคะตอนนี้ก็เลยยังไม่อยากใช้เงินเยอะเผื่อมันอาจจะแย่ไปอีกสักปีหนึ่งหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะก็เลยยังไม่อยากใช้เงินมากๆเลยตอนนี้ก็อาจจะทำได้แค่ทำคลิปแต่งตัวหรือว่าอาจจะมีมาสุ่มกาชาบ้างเล็กน้อยไม่ได้เยอะนะคะแล้วก็อยากให้ทำอะไรนะคะคอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ยังไงเดี๋ยวขอตัวลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่นะถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะเงา